ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ นี่ก็วันฝนตกนะครับผมฝนตก เข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะครับ ก็ วันนี้ฝนตกแฉะนะครับตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับผม ตั้งแต่เมื่อคืนเลย น้องก็ เล่นน้ำเปียกฝนนะครับ ไม่มี บ้านนะครับ ไม่มี โล่งนะครับหลบแดดหลบฝนให้น้องนะครับผม ก็อยากได้ บ้านนะครับ อยากได้โรงนะครับไว้ให้น้องนะครับสำหรับที่หลบแดดหลบฝนให้น้องด้วยนะครับ แต่ก็ไม่มีกำลังนะครับไม่มีทุน ก็พาน้องให้น้องมาอยู่แบบนี้ก่อนนะครับ เล่นสบายเลยออมทอง งาหายหมดนะครับผม เล่นแบบนี้งาหายหมดนะครับ อยู่กับดาวทอง นี่ก็บรรยากาศนะครับ บรรยากาศ ตั้งฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนะครับผมจนถึงเช้าเลยนะครับยามเช้านะครับ น้องเปียกฝนนะครับ สงสัยน้องได้นอนหรือเปล่านะครับเวลาฝนตกมากๆนะครับ น้องก็คง ไม่ค่อยได้นอนนะครับผมไม่ค่อยได้นอนนะครับ อยากได้บ้านนะครับ ให้น้องอยู่นะครับผมอยากได้บ้านให้น้องอยู่ แต่ว่าก็ไม่มีกำลังนะครับไม่มีทุนนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีท่านใดนะครับท่านใดนะครับ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ส่ง ทำบ้านให้น้องก็เรียนเชิญได้นะครับผม ให้น้องสามทองนะครับผมให้น้องสามทอง น้องสามทองก็จะได้มี บ้านอยู่นะครับมีบ้านอยู่ มีที่หลบแดดหลบฝนนะครับ พี่ใบทองก็เล่นนะครับผม เต็มที่เลยพี่ใบทอง แฉะนะครับผมแฉะ เวลาฝนตกมาในตรงนี้จะแฉะมากเลยนะครับผม ดาวทองทางไหนดาวทอง โอ้ยดาวทองดาวทอง เราก็ไม่มีที่ไว้อาหารนะครับผม ถ้าเรามีโรงนะครับเราก็จะได้มีไว้ที่ อาหารนะครับไว้อาหารให้น้องช้างด้วยนะครับ บรรยากาศที่บ้านก็ดีนะครับผม ท่านใดนะครับอยากจะ ช่วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับอยากให้ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับมาช่วย คะแนนนะครับ สร้างบ้านให้น้องให้สามทองนะครับสามหนุ่มสามทอง ก็เรียนเชิญเข้ามาได้นะครับ สามหนุ่มสามทอง อยากให้น้องได้มีบ้านอยู่เหมือนเขานะครับ เพราะว่าอยู่ที่นี่นะครับไม่มีบ้านอยู่เลยนะครับ ไม่มีที่หลบแดดหลบฝนหลบแดดหลบฝนให้น้องนะครับ น้องก็มาใหม่เนาะ เปียกฝนนะครับ ก็แฉะนะครับผมนอนถ้าฝนแบบนี้นะครับน้องนอนไม่ได้นะครับผม แฉะเลยนะครับผมแฉะเลยนะเปียกฝนแฉะ สามหนุ่มสามทองนะครับ สามหนุ่มสามทองนะครับอยากได้บ้าน อยากได้ที่หลบแดดหลบฝนนะครับเหมือนเขานะครับ แล้วก็จะได้มีที่ เก็บ ตุนอาหารด้วยนะครับผม เพราะว่าสับปะรดเราเอามาไว้อย่างนี้นะครับเจอแดดเจอฝนก็จะ เปื่อยนะครับก็จะเปื่อยไวนะครับผมจะเปื่อยเน่าไว เออ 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 เล่นสะใจถูกใจเลยออมทองของเรา ส่วนดาวทองก็กินนะครับ ออมทองก็เล่นนะครับผม บรรยากาศทางบ้านก็ประมาณนี้นะครับ ที่บ้านผมนะครับ ล้อมรอบไปด้วยป่าไอข้าวนะครับ ทุ่งนานะครับ ล้อมรอบไปด้วยทุ่งนา ฝนตก งานถนัดเลยคือแทงดินนะครับ ออมทอง ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจ สามหนุ่มสามทองด้วยนะครับ จะได้มีบ้านอยู่เหมือนเขานะครับผม